เรามาดูหุ้นบ่ายของเราวันนี้นะครับจะมีไทยบ่ายจีนบ่ายและห้างบ่ายแอดขอลงสองตัวนี้ก่อนนะครับก็คือจีนบ่ายกับห้างบ่ายครับผม ให้เป็นตัวเน้นของภาคบ่ายนะครับผม อัดได้อัดครับเอาคืนแอดว่ามันโดนเราคืนแน่วันนี้แอดก็เจ็บอยู่เหมือนกันยังตามทุนอยู่ครับแต่ก็ยังสู้ จีนบ่ายแอดฟันสองครับห้าสองตัวเน้นนะครับผมเจาะห้าสองตัวเน้นสามตัวมีสามห้าสองกับหกห้าสองครับผม ให้ซื้อเต็งโต๊ดไปเลยนะครับแอดมั่นใจว่าโอกาสมาตรงตัวตรงสูง ถ้ามาโอกาสมาตัวตรงสูงนะครับจีนบ่ายคู่เจาะมี ห้าคู่นะครับตัดตัวซ้ำไปหนึ่งตัวลงหกตัวแต่มันมีตัวซ้ำหนึ่งตัวเหลือห้าคู่ครับหกสองสองห้าหกสามสองสี่ห้าสองสามห้านะครับผม เรามาดูห้างบ่ายครับห้างบ่ายตัวนี้นะครับนี่ไง แอดจิกห้าครับ ห้างบ่ายแอดให้ห้าครับตัวเน้นห้าสี่สี่ห้าเจาะเน้นนะครับผม สามตัวมีสองห้าสี่กับสามสี่ห้านะครับผมอันนี้ซื้อหกกลับนะครับจะเป็น ถ้ามาก็โอกาสเข้าสูงนะครับผม ตัวเจาะมีหกคู่อ่ามีห้าห้าคู่เหมือนกันนะครับตัดตัวซ้ำออกลงหกคู่ตัดตัวซ้ำออกหนึ่งตัวก็เหลือห้าคู่นะครับผม มีห้าสามสองเก้าห้าสี่สองแปดและสี่ห้าสามเจ็ดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง บ้านหุ้นอย่างเซียนของแอดมินด้วยนะครับ เพื่อแนวทางดีๆจะได้ส่งต่อถึงโทรศัพท์ท่านอย่างรวดเร็วสวัสดีครับขอบคุณครับขอให้รวยภาคบ่ายครับผม